เหรียญนี้มีวลีเด็ดเก๊ยัดย่ามคือไอคนทำเก๊ ไปลงทุนปั๊มเหรียญ
อืม
แล้วเอามาแอบใส่ย่ามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่รู้เหรียญนี้เก๊
อืม
ก็เลยเอามาแจก
อืม
แล้วมันก็วางแผนว่าอีกห้าสิบปีข้างหน้าโอ๊ตบางแพจะเอามาเล่นแล้วมันจะรวย อ่ะนี่ เหรียญนี้ก่อนนี่ หยิบเหรียญนี้มาปั๊บ คุณรู้ไหมครับ เรื่องของเรื่องอ่ะผมอ่ะซื้อพระเหมามาบ้านหนึ่ง แล้วเขามีเหรียญเนี้ยเลี่ยมพลาสติกเก่ากึกมาเลย
อืม
นะพระบ้านเนี่ยแท้หมดอยู่แล้ว
ใช่
ผมก็เอาขายเจ้าของบ้านก็บอกด้วยว่าแขวนมารับมาน่ะผมก็ขายไป ประเด็นคือว่ามีลูกค้าเนี่ย ก็เอาไปเช็คตามกลุ่มต่างๆแล้วก็บอกเหรียญนี้เก๊
อืม อืม
ก็เอามาคืนเราเราก็คืน
อืม
เราก็หยิบขึ้นมาแกะกรอบแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เบสิกเหรียญแบบเนี้ย มันไม่เก๊หรอก เพราะเนี่ยมันเป็นงานแกะบล็อกสด
อืม
ลายมือเนี่ยก็เป็นลายมือช่างเดียวกับที่แกะนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระสดวัดปากน้ำหรือว่าออสวัดโกศินารายณ์
อืม
แล้วที่มาก็มาไม่เก๊เหรียญนี้ตัวตัดก็เป็นตัดทรายตรงยุค
ตรงยุคพี่
คุณรู้ไหมครับ สุดท้ายเหรียญเนี้ยณปัจจุบันเนี่ย พอเวลาเป็นประเด็นอะเวลามีเหรียญเป็นประเด็นนะผมเนี่ยจะอดทนมากในการที่รับซื้อเลย แล้วตอนที่คนจะเอาพระมาขายให้ผมไปได้จากไหนให้ถามเจ้าของพระว่าเขาได้เหรียญนี้มายังไง
อ่าใช่
ผมเห็นทุกวันนี้เหรียญพ่อลีเหรียญนี้เนื้อเงินก็มีและสภาพสึกๆทั้งนั้น
ใช่
อ่ะก็ เอาเป็นว่า วันดีคืนดี ผมก็ได้เหรียญนี้เหมามาจากบ้าน
อืม
เหรียญนี้มันเหมือนนะวันนี้เล่าเรื่องมันๆกัน
ใช่
เหรียญนี้มันมาก ผมบอกเลยนะ
เขาเรียกว่าไม่แหกปากคำสักคำครับ เนี่ยพี่ผม
อ่า
บอกพี่เขาเรียกแถวปากน้ำเขาเรียกว่าเหรียญหน้าผี
อ่า
ผมมีเป็นสิบเหรียญครับบล็อกนี้เหรียญซึกๆทั้งนั้น
อ่าเอางี้ก่อน นะครับเหรียญเนี้ยผมก็บังเอิญได้มา ผมก็มาหยิบ วางในไลฟ์สดผม แล้วเอาง่ายๆนะ ตอนนั้นพ่อสุดกำลังปั่นเลย
อ่าใช่ถูกต้อง
พอสุดนี่กำลังปั่นเลยอะไรก็พอสุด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 กำลังปั่นเลย
กำลัง กำลังพุ่งเลย
ผมก็หยิบเหรียญนี้ขึ้นมาโชว์นาทีเดียวแหละ
อืม
เก๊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 
อือหือ
อ่ะผมก็ เอา เหรียญเดียวจะเริ่มมีคนจะเป็นจะตายกันอีกแล้ว
อ่า
ผมก็ไม่เป็นไร
ดิ้นอีกแล้ว
อ่าผมก็ไม่เป็นไร
อืม
ผมก็ก็ปล่อยเขาพูดไป จนผมก็กลับมา ถามว่าเจ้าของเหรียญได้มายังไง
อืม
ไอตอนนั้นมันดึกก็ถามเจ้าของเหรียญไม่ได้
อืม
เจ้าของเหรียญรับมาจากมือพ่อสุด
โอ้โห
เพราะว่าหลวงพ่อสุดเนี่ยมาปลุกเสกเหรียญวัดดอนสะเหลาไง
อืม
พ่อสุดมาปลุกเสกที่วัดดอนสะเหลาบ้านโป่ง
อืม
ก็ได้รับเหรียญนี้มาแกเล่าให้ฟังหมดเลยแล้วแกเป็นแกเป็นอาพันเอกพิเศษด้วยนะ
อืม อืมทหาร
อ่าแกเป็นพันเอกพิเศษด้วย นะครับแกก็รับมาจากพ่อสุด
ตอนหลังนี่คือปียี่สิบไหมครับ
ครับปีสองศูนย์เนี่ยท่านท่านมาพุทธเสกเนี่ยไปไปนิมนต์ท่าน
อ๋อ
หลวงพ่อปานไปนิมนต์ท่านมา
อ่าพ่อปาไปดอนสะเหลา
พอหลังจากนั้นท่านก็สนิทกับหลวงพ่อปานท่านรู้จักกันคุณทีนี้พอมี
อ๋อครับ
มีคนจะนิมนต์ท่านเนี่ยก็จะต้องมาหาหลวงพ่อปาน
อืม
หลวงพ่อปานก็ให้เชียนเนี่ยเชียนที่ขับรถแต่แพ้วเนี่ย
เขาบอกได้หมดเลยนะ
ให้ให้เชียนที่ช่วยไปเขา
ใช่เอ๊ะจะ
พอรู้จักตรงนั้นใช่ไหม
อ่าแล้วพูดถึงคนดอนสะเหลาเนี่ยคนที่รู้จักรับกว้างก็ต้องเป็นตาละเพราะว่าอย่างพระครูภาวนาเนี่ยคนดอนสะเหลาไม่รู้แน่เลย
อืมขอบคุณนะ
ก็คือเจ้าว่าวัดเกตุง
วัดเกตุม
ก็คือมหาชัยเหมือนกัน
ล่อมล่อม
ผมลำอ่าอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้แน่นอนว่าว่าท่านคือใครถูกไหมครับ
เออ แล้วท่าน ตอนนั้นท่านท่านท่านเก่งทางนี้ทางเมตตาทาง
อ่า
นาราซึ่งเยอะ
เจอ
ท่านสอนวิปัสสนานารา
เห็นปะ
นี่ก็คนที่เยอะวัดเกตุง
อืม
อืมแต่
อ่า
องค์ใหญ่ๆ
โอ้ชัดเจนเลยพี่
ครับอ่าแสดงว่า
อ่ะแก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 บอกได้หมดแกเป็นพันเอกพิเศษด้วย
อืม
อ้าวไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปยืดเยื้อ
อืม
แล้วรู้ไหมว่าเหรียญเนี้ย คนแม่กองอ่ะอย่างพี่ดำอ่ะมาบอกเลย
อืม
ว่าเหรียญพี่ดำนี่ป๋าสิทธิ์ที่บอกเลยว่าเหรียญเนี้ยเขารับแจกกันที่วัดบางคนทีในเยอะถ้าผมจำผิดก็คืออาจารย์ยนต์บางคนทีในเนี่ยเป็นศิษย์พ่อสุด
อ่า
ก็หมายความว่าเหรียญบล็อกเนี้ย คนที่รับเหรียญหนึ่งเจ็ดจากมือหลวงพ่อสุดจะเป็นบล็อกนี้เท่านั้น
อืม
งงไหม เฮ้ยพี่แล้วบล็อก เอ บี ซี นู่นนี่นั่นเป็นเหรียญที่มี organize จัดสร้าง สั่งจองเหรียญทางวิทยุนะฮะเหรียญเนี้ยพบเจอมากที่สุดในกุฏิของเหรียญตาจง พอบอกหลวงตาจงปั๊บโอ้โหไอ้พวกนั้นมีประเด็นดราม่าตาจงที่ไหนนู่นนี่นั่น สุดท้ายต้องทำคลิปไปขอขมาลูกหลวงตาจง
วุ่นวายเลยอ่ะ
วุ่นวาย ผมจะบอกให้เพราะว่าหลวงตาจงเนี่ย เป็นธุระในการจัดสร้างเหรียญนี้หลวงตาจงสมัยก่อนก็เป็นหลวงจู้หลวงฟิน
อืม
เพราะตอนนั้นฝิ่นถูกกฎหมาย
อ่าใช่ใช่
พอเวลาฝิ่นน่ะถูกประกาศผิดกฎหมายก็เลยมาบวช
อ่า
สนิทกับหลวงพ่อสุดเพราะพ่อสุดเนี่ยแกไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสที่สมุทรสาครแกมาเรียนอยู่ในกรุงเทพก่อนแกเป็นพระจังหวัดร้อยเอ็ด
อ่าใช่
วัดกาหลงจริงๆคนที่ดั้งเดิมอุปถัมภ์บูรณะไว้คือหลวงตาแดงและหลวงพ่อเต๋วัดคงทอง
อืม
พ่อเต๋คงทองพ่อเต๋สามงามเนี่ยเป็นหลวงตาแดงเนี่ยเป็นคนสร้างวัดกาหลง
อืม
สมัยก่อนมีกาหลงในกับกาหลงนอก
อืม
นี่ คนบางคนทีเนี่ยก็ออกมาบอกคนร้อยเอ็ดพนมไพรก็บอกว่ารับจากมือพ่อสุดก็เหรียญนี้ก็เอามาส่งให้ดูในเพจด้วยนะ
อืม
คนที่วัดเขียนเขตอ่ะที่พ่อสุดไปเสกกับหลวงพ่อโต๊ะก็ได้เหรียญนี้ คือคนที่รับจากหลวง พ่อสุดจะเป็นเหรียญบล็อกนี้แทบทั้งสิ้น
รู้ลึกจริงยอมใจเลยครับจากใจคน
แล้วคุณรู้ป่ะ
ว่า
มันจะไง
อืม
มันบอกว่าเหรียญเนี้ยเก๊มีคนทำเก๊เอาไปใส่ย่ามหลวงพ่อหลวงพ่อไม่รู้ก็เลยเอาไปแจก เป็นวลีเด็ดเก๊ยัดย่าม
รีบได้ไงวะ
คุณเห็น อคติมนุษย์โลกไหม เหรียญนี้มีวลีเด็ดเก๊ยัดย่ามคือไอคนทำเก๊ ไปลงทุนปั๊มเหรียญ
อืม
แล้วเอามาแอบใส่ย่ามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่รู้เหรียญนี้เก๊
อืม
ก็เลยเอามาแจก
อืม
แล้วมันก็วางแผนว่าอีกห้าสิบปีข้างหน้าโอ๊ตบางแพจะเอามาเล่นแล้วมันจะรวย
มาแจกที่ปทุมก็บล็อกนี้
อ่าถ้าใช่วัดเขียนเขต เหรียญที่รับจากมือหลวงพ่อคือเหรียญบล็อกนี้
ออกที่วัดสารคืนด้วยหรือเปล่าครับเหรียญอ่าใช่เหมือน
ที่วัดไหนถ้าเกิด เอาว่าเหรียญมีเจ้าภาพเขาหลวงพ่อจะเอามาแจกไม่ได้
อืม บล็อก
อ่าเอาว่าเหรียญนะนะที่มีเจ้าภาพอะหลวงพ่อจะเอามาแจกไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าเหรียญที่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกวัด
แผนเขาช้างลำเลยครับพี่แล้วเรื่องคนขับรถเล่าให้ฟังหน่อย
เอาตอนนั้นประเด็นดราม่าดังเลย
ดังเลย
ไปที่วัด
<laughs> อ่า
กะว่าไปไลฟ์ในวัดสด
อ่า
ไปไลฟ์สดในวัด
อืม
คนจะเชื่อ
อืม
แต่เจ้าอาวาสไม่ลงมาด้วย
อ๋อ
เพราะเจ้าอาวาสรู้ว่าลงมานี่ไม่ไม่ถูกกับเรื่องกับไอ้มนุษย์พวกนี้แล้ว
ใช่ใช่
คือไปเปิดไลฟ์สดในวัดก็จะบอกว่า ผมไลฟ์สดในวัดได้นะพระองค์นี้ต้องเก๊ ผมชอบวลีเก๊ยัดย่ามากไอ้คนที่มันทำเก๊แม่งโคตรล้ำลึกอะ ไปลงทุนทำเหรียญเก๊แล้วรออีกสี่ห้าสิบปีเหรียญนี้จะเล่นแล้วมันจะรวย สุดจริงๆมันเป็นนะเก๊ยัดจ้ะไม่รู้ว่ามันเมาอะไรของมันนะ
อืม
อ่ะไม่เป็นไรนะครับคราวนี้กลัวไม่สมจริง
อืม
อ่ากลัวไม่สมจริง
อืม
ไปสัมภาษณ์ คนบอกว่าเป็นคนขับรถให้พ่อสุด
อ่า
ตอนนั้นปีอะไรไม่รู้นะ
อืม
ถามว่าอายุเท่าไหร่หกสิบ
อืม
นะตอนเหรียญนี้ได้เกิดประเด็นในปีหกห้ามั้ง
ใช่พี่ประมาณนั้นหกห้า
หกห้า
หกห้าเกินไปเลยนะ
ตอนปีหกห้า
ไปปลายปี
อ่ะบอกเป็นคนขับรถให้พ่อสุดผมอะบอกออโต้เลยวัดกาหลงไม่มีรถ
เอา
พ่อสุดไปเรือกับรถไฟ
ใช่
แต่มันมีภาพถ่ายที่พ่อสุดคู่กับรถ
อ่า
ซึ่งรถนั้นไม่ใช่รถวัดเป็นรถของเจ้าภาพเขาเอามารับ
อ่าใช่
แต่วัดกาหลงไม่มีรถ
อ่า
อ่ะไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ก่อนว่า คนที่เอามาสัมภาษณ์อายุหกสิบ เอาว่าทำไปทำมาบวกลบคูณหารแล้วอะ
สิบสาม
ต้องอายุสิบสามขวบตอนสร้างเหรียญเนี้ย
ขับรถ
ขับรถให้หลวงพ่อแล้ว สิบสามขวบ ปีหนึ่งเจ็ดขับรถให้หลวงพ่อแล้ว
โอ้ตาย
สิบสองสิบสามขวบขับรถให้หลวงพ่อสุด เออ
เออ
อ่าอ่าแต่เขาขับได้แล้วอะ แล้วก็พอสุดท้ายจบแล้วบอกด้วยว่าเหรียญนี้เก๊นะ
อืม
<laughs> เอาว่าตอนนั้นพอสุดแจกพระมากี่บล็อกอะผมอยู่ในสนามพระเครื่องเนี่ย พอสุดเขายังแยกบล็อกกันไม่เป็นเลย
อืม
แยกกันเลยแบงค์
อืม
เกี่ยวติดคือเล่น
อ่าใช่ใช่
คือเสียบอกเนี่ยมึงเกี่ยวให้ติดนิ้วอะคือเล่น
อืม
ทำไปทำมาเหรียญเนี้ย คือเหรียญบล็อกไม่คีบบุหรี่ครับ พอนานๆไปมันก็ฟังไปเล่นขำๆไง
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อสุดอ่ะจะมีบล็อกอ่ะตัดแกะสังกติผ่านนิ้ว เหมือนเป็นบุหรี่เรียกบล็อกคีบบุหรี่ อันเนี้ยบล็อกที่แกะสังกติไม่ผ่านนิ้วก็เลยบล็อกไม่คีบบุหรี่
อืมเกียร์ออโต้หรือเกียร์กระปุกครับ สงสัยเด็กแคะขำจนปวดท้องแล้วครับอาจารย์
อ่ะมันก็ยังทำหลักฐานเท็จกันได้อ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรคุณเห็นไหมครับทำไปทำมาเหรียญเพราะสุดเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ เป็นบล็อกที่ใช้ปั๊มเรื่อยๆคือมีปั๊มจนเสือเนี่ยปากแตกและเป็นผด
อืม อืม
เหรียญที่ปั๊มซ้ำๆได้คือบล็อกวัดครับ
มีโต๊ะมีต่อโขสังกติด้วยครับ
อ่าต่อโค้ดตัวสะ ทำไมตอกสะ นี่ไงผมมีเหรียญอยู่นี่นี่นี่ นี่ เหรียญนี้ตอกโค้ดตัวสะ
ใช่
รู้ว่าทำไมตอกตัวสะ
อืม
ตัวสะคือสอเสือไงหลวงพ่อชื่ออะไร
สุด
อ่ะก็เนี่ยก็ตอกตัวสะก็ถูกแล้วไง
แทนตัวถูกต้องพี่
แทนตัวท่านไง
อืม
ตัวสะก็คือสอเสือก็คือพ่อสุด
อืมตัวสะ
เห็นป่ะบล็อกเนี้ยปากเริ่มมีเนื้อเกิน
อืม
นะแล้วหลังๆเนี่ยปากนี่แตกมาถึงนี่เลย
อืม อืม
แต่ตัวตัดก็จะเป็นตัวคนละตัวพระที่ใช้บล็อกเดิมปั๊มซ้ำๆได้คือบล็อกวัดครับ
ชื่อหลวงพ่อ มีต่อโคสังกติด้วย
แล้วรู้ไหมนะตอนนั้นนะสิ่งนี้ผมภูมิใจเลยก็คือว่า เขาได้ให้ รูป หลวงพ่อกับผมอะ
อืม
แล้วรูปบานเนี้ยคนขอซื้อคนขอซื้อผมหกหมื่นนะ
ใช่
คนขอซื้อผมหกหมื่นนะบานเนี้ยผมไม่ขาย คุณดูนะ ใช่ต้นแบบ แกะเหรียญนี้ไหมลูกกระเดือก หน้าหลวงพ่อ
โอ้ชัดเลยพี่
มีเหรียญ ไหน ที่เหมือนรูปต้นแบบเหรียญนี้มั้ง เออ
พ่อผมเป็นทหารเรือได้เป็นตัวแทนของกรมอู่ทหารเรือไปทอดกฐินปีหนึ่งแปดได้รับจากมือหลวงพ่อสุดห้าเหรียญพิมพ์แบบนี้ครับสมัยวัดยังเป็นศาลามีหลังเดียวลานวัดยังมี เป็นป่ามายาลาบ
ใช่แล้วพ่อสุดจะแจกชอบแจกเหรียญท่านอ่ะกับข้าราชการ
อืมเท่าแก่รถบัสบ้านโป่งสมัยนั้นก็ได้รับจากมือหลวงพ่อสุดมาห้าเหรียญ
คือเอาว่าเหรียญที่รับจากมือหลวงพ่อสุดเป็นเหรียญบล็อกนี้หมดมันจึงบอกว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่คนทำเก๊เอาไปแอบใส่ย่ามหลวงพ่อจึงแจก
ใช่ โอ้โห
แล้วผ่านมาเนี่ยโอ๊ตบางแพจะมาเจอแล้วเหรียญนี้จะเล่นแล้วมันจะรวย
ชื่อหลวงพ่อมีตอกสังกติด้วยครับใช่
ครับคุณเห็นไหมว่าเหรียญเนี้ย เรื่องบางเรื่องอะนะ พอเวลาคนไม่ไม่เรื่องยังไม่ไปถึงคนที่เขารับจากมือเขาก็ไม่รู้พอถึงแล้วเนี่ยเขามาพิมพ์กันเต็มเลย
จะมีใครกล้าทำแบบนั้นครับ
มันไม่มีหรอกก็มันเถียงไม่ได้ไง
ใช่ แล้วคนที่ขายให้พี่ร้อยกว่าเหรียญล่ะปิดเพราะสุดห้าพันพี่สุพจน์ หนึ่งเจ็ดบล็อกเอหลักแสนครับพี่พี่
นี่คือบล็อกวัด
อืม
ครับเนี่ยจะจะฟังเรื่อง ใช่ไหม
ใช่ใช่
จะฟังต่อป่ะ
พี่พี่ก็ถามว่าอ่าใช่
เรื่องของเรื่องอะนะ
อืม
ผมอะไม่รู้เลยว่าเหรียญเนี้ยเกี่ยวพันอะไรกับหลวงตาจง
อืม
คนที่บอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นบล็อกหลวงตาจงคือเจ้า
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเขา ตั้งตัวเป็นสายตรงหลวงพ่อสุดวัดกะหลงเพราะมีพระหลวงพ่อสุด มาขายเยอะ รู้ป่ะเอามาจากไหน
มาจากไหน
เอามาจากลูกหลวงตาจง
อ๋อเออ
เอามาจากลูกหลวงตาจง
อืม
พระหลวงพ่อสุดที่เอามาเนี่ยคือเอามาจากลูกลูกชายหลวงตาจง
อืม
หลวงตาจงเนี่ยมรณภาพ
อืม
แล้วอาจารย์ยันขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาส
อืม
ก็เลยเรียกลูกหลานมาเก็บของจากห้องหลวงตาจง ก็เลยได้พระหลวงพ่อสุดมาหมดเลย
อืม
โดยเฉพาะเหรียญบล็อกนี้
อืม
ทั้งทองแดงและอัปปาก้าแล้วก็ไม่ได้แค่บล็อกนี้นะก็ได้เหรียญหนึ่งเจ็ดบล็อก A บล็อก C ยังมีเหรียญ รุ่นแรกพ่อสุดมีทุกรุ่นเนี่ย
ใช่ใช่
มาด้วยไอ้เจ้าก็ไปรู้จักก็ได้พระพ่อสุดจาก เนี่ยลูกชายหลวงตาจงเนี่ย
อืม
มาตั้งตัวเป็นสายตรงได้แล้วมันก็รู้ด้วยว่าเหรียญเนี่ย
อืม
อยู่ที่ลูกชายหลวงตาจง
อ๋อ
ก็มาพิมพ์ว่าหลวงว่าหลวงตาจงแต่ประเด็นคือว่าไม่ยอม ไปกดดันมันให้บอกว่าเก๊
อืม อืมโอ้โห
ผมอ่ะก็ประกาศรับซื้อ
อืม
มันก็ได้ตังค์ไง
อ่าใช่
มันก็ขับรถไปเมืองกาญแล้วไปเอาเหรียญนี้มาก็ทำคลิปไลฟ์สดกันแล้วก็บอกว่าเก๊เก๊เก๊เดี๋ยวจะเอาเหรียญเก๊เนี่ยไปขายโอ๊ตบางแพ
อืม
แล้วประเด็นคือว่าผมอะ สีไหนก่อน
อืม
ทำคลิปว่าเก๊แล้วจะเอาพระมา ให้เราซื้อแล้วไปแล้วก็จะบอกว่าเราอะโง่ซื้อพระเก๊
อ่า
มึงไม่ควรได้กำไรจากพระหลวงพ่อ
อืม
ก็เอามาเสร็จปุ๊บผมก็ซื้อล็อตแรกแค่ ร้อยเหรียญหรือว่าสามร้อยเหรียญผมจำไม่ได้
อืม
อ่าผมก็ซื้อมานะแค่นั้น
อืม
แล้วผมก็ มันน่ะลง ไว้
อืม
ผมก็เลยสแกนในจึงขึ้นชื่อเจ้าของไปแล้วรู้ว่าเขาเป็นใครผมก็แอดเฟซเขาไป
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยนี่ผม ผมคือผมก็ไม่ได้ low-tech อะไรขนาดนั้นนะ
อืมอืม
อ่าจนรู้ว่าต้นตอเนี่ย ว่าเหรียญน่ะ อยู่ที่ใคร
อืม
ผมบอกมึงไม่ควรได้กำไรจากพระหลวงพ่อสุดชุดนี้เลย มันก็เอาเหรียญที่เหลือที่ผมไม่ซื้ออะไปกองกองกันแล้วบอกว่าเก๊ผมบอกแล้วสดเลยว่าเหรียญทั้งหมดต้องเป็นผมซื้อแน่นอน อ่าบางคนจะคิดว่าผมไม่ซื้อจริงไม่ซื้อจริงไม่ซื้อจริงไม่เป็นไร นะผมก็ไปตามซื้อเหรียญเนี้ยจากเจ้าของพระตัวจริงมารู้สึกว่าจะห้าร้อยกว่าเหรียญ
อืม
ห้าร้อยกว่าหรือพันจำไม่ได้
โอ้เกือบพันนะพี่
อ่ะผมก็ซื้อกลับมา
อืม
นะ แล้วผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะ บ้าหรือโง่
อืม
มีโอกาสได้กำไรจากเหรียญพ่อสุด
อืม
ผมซื้อพระจากคุณเนี่ย คุณได้ตังค์ผมเนี่ย คุณต้องบอกว่าแท้ด้วย
อ่าใช่
ถึงไม่บอกว่าแท้คุณก็ต้องบอกว่าต้องเฉยๆไว้
อืม
เพราะนั่นมือมันคือคุณได้กำไรจากพระและกำไรจากผม
อ่าใช่
แต่มันมีแต่มนุษย์ที่
อืม
คือได้ตังค์จากเขาแล้วก็ไปใส่ร้ายว่าพระเก๊ ผมบอกไอ้พวกนี้ต้องไม่ได้ตังค์จากหลวงพ่อต้องไม่ได้กำไรมันควรจะรวยจากพระชุดนี้มหาศาลด้วย
อืม
แต่คนน่ะจัดโลกล้วนเป็นไปตามกรรม
อืม
ก็แค่เองเพราะว่าง่ายๆ คุณเอาพระมาขายผมอ่ะคุณขายเป็นพระอะไร คุณทำคลิปว่าเป็นพระเก๊ก็ขายราคาเก๊สิ
อืม
ถ้าคุณทำคลิปว่าเป็นพระแท้ผมก็จะซื้อราคาแท้ไง
อ่าใช่
คุณทำคลิปไว้มาเก๊ผมก็ซื้อราคาเก๊
ใช่
ถามจริงเหรียญเก๊เนี่ยสามร้อยขายไม่ได้เหรอจะเอาเหรียญละพัน
อืม
รู้ว่าทำไมต้องเอาเหรียญละพัน ก็เจ้าของเขาเอาเหรียญละพันไง
อืมครับ
คือจริงๆควรจะร่ำรวยจากเหรียญชุดนี้มหาศาล
ใช่ ตื่นมารถหายไปคันหนึ่ง สะใจจอร์จครับห้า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 
ถูกปะ คุณขายผมเนี่ยถ้าคุณบอกว่าเหรียญแท้ผมก็ซื้อราคาแท้ คุณบอกเหรียญเก๊ก็เข้าเข้าทางเต็มข้อเลย
เจ็บคอ
ผมก็บอกถ้าเก๊ซื้อสามร้อยแล้วกันขายไม่ได้ก็เจ้าของก็เอาพันหนึ่ง ผมถามว่าเหรียญเก๊เนี่ยมึงจะไม่ขายแล้วสามร้อยเนี่ย
เออ
ผมขยับซื้อเป็นห้าร้อยก็ยังขายไม่ได้
อืม
ก็ผมรู้ว่าเจ้าของก็พันหนึ่ง มันก็เป็นสตอรี่ชีวิต
อ่าใช่ใช่
ที่ผ่านมาแต่ละเรื่องแต่ละเหรียญ นะสุดท้ายนะปัจจุบันตู้เซียนหลวงพ่อสุดยังต้องวางเหรียญนี้และเปิดแพงมากๆ
ใช่ครับให้ทุกถึงแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว แบ่งด้วยนะครับเหรียญนี้อยากได้ ทำไมผมคิดว่าสีปากตุ้ยทุกทีเลยแซบจัดพี่ศักดิ์สีบอก
ผมแสบหรือเขาแสบ
กำไรแน่ๆไม่เอาดันทุลังไปหาซื้อลอตเตอรี่
นะ
อ่าพี่สุพจน์บอกขอ
ดังนั้นเหรียญเนี้ย ทำไปทำมาถ้าเหรียญปีหนึ่งเจ็ดสำหรับผมผมมั่นใจในการแขวนเหรียญนี้มั่นใจเพราะอะไรไอ้แพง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  พ่อค้าพูด แต่เหรียญเนี้ยบอกรับจากมือพ่อสุดรับจากมือพ่อสุดรับจากมือพ่อสุดคือ คนที่รับจากมือพ่อสุดจริงๆพูด
เขาตั้งใจโจมตีพี่โอ๊ตครับว่าซื้อพระเก๊แต่ตัวเอง ดันบงอดได้เงินเฉยฮะ
ไม่ได้เงินไม่ว่าทุกวันนี้คนที่เล่นเหรียญนี้ร่ำรวยกันหมดแล้วด้วย
ใช่
เพราะคนคิดได้ว่าซื้อเหรียญนั้นเป็นแสนกับซื้อบล็อกวัดในราคาหลักพันน่ะ
โอ้โหพี่
แล้วตอนนี้เหรียญเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมาหลายเดือนแล้วนะ
ก็
แล้วคนมีไม่ขายเพราะอะไรเพราะ ไอ้แพงโดยไม่มีสาเหตุนักกับพ่อค้าเป็นคนพูดนะแต่เหรียญเนี้ยคนที่รับจากมือหลวงพ่อพูดกันเยอะมากขึ้นมากขึ้นถ้าแขวนผมก็แขวนเหรียญนี้
ตอนนี้คนบางคุณทีขึ้นคอกันเต็มไปหมดครับพี่ปิ๊กนะนาย
ถูกต้อง
เลี่ยมมาเจอต่อสะใจผมเก็บสะสมตามคุณโอ๊ตมาหนึ่งปีเต็มส่องกี่ทีก็ดูเก่าและแท้ครับ
แน่นอนครับแล้วผมถามว่าหนึ่งเหรียญนะที่มีทั้งทองแดงมีทั้งชุบนิกเกิลน่ะ มีทั้งกระไหล่ทองอ่ะสุดไหม
สุดปี
เหรียญบล็อก เอ บี ซี ยังไม่ได้ลงทุนขนาดนี้เลย
ใช่จริงจริง
เพราะอะไรเพราะนั่นเป็นเหรียญที่มี organize ทำจอง
อืม มีลมดำมัน
แต่เหรียญที่เป็นบล็อกวัดเนี่ยเห็นไหม จะมีเนื้อพิเศษ นะสำหรับผมคือเหรียญนี้คือเหรียญที่แขวนแล้วมั่นใจที่สุดเพราะรับจากมือหลวงพ่อสุดทุกคนที่รับคือได้รับเหรียญนี้
ราคาครับ
ใครอยากได้เหรียญนี้กดโอเคมา
รา
มีอีกหนึ่งซิงเกิลล่าสุดก่อน ซิงเกิลนี้ค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จโดยง่ายเพราะว่าหลายซิงเกิลนี้เริ่มรู้มือ
อืม ใช่ใช่
คือเหรียญนี้
อืม
นี่เหรียญนี้นะครับซิงเกิลนี้ประสบความสำเร็จโดยง่าย เนี่ย เหรียญเนี้ยในสมัยก่อนน่ะ บอกว่า เป็นเหรียญนองเลือด
ทำไมอ่ะ
สร้างปีสองสี่เจ็ดห้า
อืม
ในการปฏิวัติ
สันดานกลัว
อ่า เอาง่ายๆนะครับ ผมอะผมอะเป็นคนที่ว่า
สิบบาท
เป็นคนที่ชอบอะไรที่ไม่ที่ที่มันมันมันเหมือนกับฟ้าดันลิขิตให้ผมชอบอะไรแบบนี้แล้วเหรียญแบบเนี้ย ข้อมูลตามมา
อืม
ผมอะไปค่าย อาลาดย่า นี่ ไปค่ายนะทหารลาดย่าค่ายสุรศรี ปรากฏว่า มีนายทหารท่านเนี่ยบอกว่าเหรียญเนี้ยพอเปลี่ยนเสก
อืม
แล้วแกห้อยสร้อยเป็นพวงเลยนะ
อืม
แกบอกพอเปลี่ยนว่าใต้เสก
อืม
ไอเราอะตอนไปซื้ออะ สารภาพจากใจ ไม่ได้คิดว่าจะซื้อเหรียญนี้ทีแรกเพราะว่าเปลี่ยนเสก
อืม
คิดว่าถ้าซื้อเหรียญนี้ได้ก็จะดู เหรียญ ลมดำเหรียญเก่าได้
อืม
เช่นจะดูลมดำเพราะคงมากระพร้อมเป็น
อืม
อ่าเช่นว่าจะดูลมดำเพราะสังวัวหลุงเป็น
อืม
ก็เลยไปหาซื้อเหรียญที่ไม่แพง
อืม
ก็คือเหรียญเนี้ยเหรียญสร้างชาติ
อืม
ผมก็ไปเจอนายทหาร นะท่านนี้ เขาบอกเพราะเปลี่ยนเสก เพราะเปลี่ยนเสกจริงๆอ้าวแล้วเขาแกไม่ได้มีผลประโยชน์อ่ะ
อืม ใช่
แล้วเราจะเชื่อแกไหมล่ะ
เชื่อพี่
แต่ในความของผมคือแกก็ รู้ว่าเหรียญไม่เล่น
อืม
แกก็ขายผมมาเหรียญละร้อยมั่งสองร้อยมั่งเบ็ดเสร็จผมยกหมดพวงเลย
อืม
ยกหมดพวงเพิ่งจะสี่พัน
อ่า
โหได้มาเยอะเป็นพวงเลย คราวนี้แกบอกผมมาคำหนึ่งว่า เหรียญเนี้ยสร้างปีสองสี่แปดกว่า ในสมัยก่อนเราจะไปหาข้อมูลการสร้างอนุสาวรีย์จากไหนอะ ถ้าสมัยนี้พอกด Google ปุ๊บขึ้นเลยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสร้างปีผองสร้างแล้วเสร็จปีสองสี่แปดสาม คือฉลองอนุสาวรีย์เนี่ยปีสองสี่แปดสาม ก็จริงไหม เจ็ดห้าเพิ่งจะปฏิวัติแล้วมันจะไปสร้างอนุสาวรีย์เสร็จปีเจ็ดห้าได้ไง
อืม
มันจะเอาแปลนมาทำเหรียญเลยเหรอแค่ร่างแปลนนะช่างออกแบบแปลนมาคือเอาไปทำเหรียญเลย
ใช่ ไม่ได้
มันก็ไม่ได้นะ
อืม
ก็คือสร้างอนุสาวรีย์เสร็จแล้วจึงถ่ายเอารูปอนุสาวรีย์ไปสร้างเหรียญที่ระลึก เออมันถึงจะเป็นจริงเป็นจัง ไอ้สองสี่เจ็ดห้าที่บอกว่านองเลือดนี่ไม่ใช่แล้วเพราะตอนนั้นผมเชื่อว่ายังไม่มีใครเขียนเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอะ
ไม่มีพี่
เนี่ยคราวนี้พอเวลามาถึงเหรียญนี้ปั๊บ ไปดูพิธีพุทธาภิเษกโอ้โหแม่เจ้าเหรียญนี้คือพระเกจิที่เสกอินโดจีนเสกเหรียญนี้หมดเลย
อือหือ
พอเปลี่ยนวัดใต้พอลุงกระบีพ่อ อ่าพิงมาประกอบพ่อจาดพ่อจงพ่อคงพ่ออีพ่อผินโพกุพ่อเดิมหนองโพ
อือหือ
เสกเหรียญนี้หมด แล้วพอผมเอาเหรียญนี้มาเข้าไลฟ์รู้ว่าคนเพชรพิมพ์ว่าอะไร
อืม
ถ้ามีจานอ่ะเป็นของพ่อผินโพกุ
อ๋อ
เพราะพ่อผินโพกุจานขอโทษครับแต่เหรียญที่ผมได้มาคือจานพ่อเดิม
อืม
คือเหรียญเนี้ยเสกเสร็จเนี่ย
ครับ
พระเกจิก็เอากลับไปแจกในพื้นที่ตัวเอง
อืม
พระพ่อผินมาเสกก็ได้เหรียญนี้กลับไปแจกที่เพชรพ่อเดิมมาเสกก็ได้เหรียญนี้ไปแจกที่
อืม
นครสวรรค์
ใช่
พอเปลี่ยนมาเสกก็ได้เหรียญนี้ไปแจกที่เมืองกาญไง
อ่าก็เพราะคงบางกระพร้อม
นี่ เหรียญนี้พอเวลาข้อมูลชัดเจนเซียนพระเหรียญเออมาตามเล่นกันด้วยโอ้เหรียญนี้ไม่ค่อยมีดราม่า
อืม อืม
อ่าเหรียญนี้ไม่มีดราม่า นี่ เอาว่าใครที่อยากได้เหรียญที่ อานุภาพไม่ได้ต่างจากชินราชอินโดจีนไม่ได้ต่างจากเหรียญวัดบพิตรคือพ่อจาดพ่อจงพ่อคงพ่ออีนะพ่อดิ่งพ่อดีนะครับพ่อผินโพกุพ่อเดิมหนองโพพ่อผีพระใต้เสกเหรียญนี้
โอ้โห
แล้วแพงมากนะคุณนิมนต์เกจิมาเสกนะ
อืม
นะถ้าสมัยนี้นะต้องต้องเป็นต้องเป็นสิบล้านนะเพราะเหรียญท่านนี่เหรียญหลักล้านทุกองค์เลยนะ
ใช่ แบ่งเหรียญครับ
อย่าไปแบ่งเพราะผมต้องแบ่งแพงวิธีขนาดนี้
อ่า
สามร้อยห้าร้อย
อ๋อเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าร้อยแขวนในคอแล้วตายโหงมาเก็บค่าทำศพกับผมสองหมื่น
สามร้อยกับห้าร้อยครับ
สามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อย
สามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยพี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดห้าร้อย ปิดห้าร้อย
เงินทองไม่สำคัญแต่วันนี้เป็นวันที่ไลฟ์แล้วให้เพื่อนๆได้รู้ว่าถ้าเราจะหาพระแขวนพิธีดีๆแล้วกล้าเอาขึ้นคอเนี่ยจะต้องเป็นพระอะไร
พี่บุรินมาร์คปิดห้าร้อยพี่ภูรินัทปิดสามร้อย
พี่บุรินห้าร้อย
อ่า
เอาเอาให้ดีนะ
อ่า
อ่ะหยิบนี้ไปนะ เดี๋ยวจะงงกันนะโอ้ยสามร้อย
อันนี้ อันนี้สามร้อย
เอาไปทีละสเต็ปเดี๋ยวงงแน่
อ่ะไอ้กิ๊กสามร้อย
ห้าร้อย เจ็ดร้อยใคร
เดี๋ยวแป๊บนึงดีกำลังอะไรอยู่ อันนี้ห้าร้อย
เจ็ดร้อยเนี่ยถ้าคำว่าปิดครบครบด้วยเนี่ยน่าจะเป็นพี่อ้ำ
พี่อ้ำอ้ำเจ็ดร้อย
คนอื่นอ่ะเจ็ดร้อยแต่ไม่มีคำว่าปิดอ่ะไม่ได้ต้องมีคำว่าปิดให้ครบ
ใช่ ปิดกันมาเต็มเลย